좋아한단 말도 사랑한단 말도 내 맘 보여주긴 부족해. 모르겠니 내 거라는 말도 보고 싶단 말도 네가 해준다면
สวัสดีค่ะ YuRi Ukuri นะคะ ครั้งนี้นะคะยูริจะมาทำ How to การแต่งหน้านะคะ ใน look ใสๆแบบนี้นะคะ ที่จะใช้ในโอกาสไปเรียนหนังสือไปมหาลัยนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นไม่อยากให้แต่งหน้าไปเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าสาวๆคนไหนอยากแต่งจริงๆนะคะ เราก็จะมีวิธีการแต่งหน้ายังไงให้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ดูน้อยที่สุดนะคะ งั้นเราไปดู How to ในครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็ขั้นแรกนะคะ เราจะลง บี บี ครีมของทาดาลาโบค่ะ ซึ่งเลือกใช้ บี บี ครีมเพราะว่าการลงรองพื้นเนี่ยอาจจะดูหนักหน้าจนเกินไปนะคะ แนะนำให้ใช้เป็น บี บี ครีมดีกว่านะคะ ในการไปเรียนในครั้งนี้นะคะ โอเคนะคะ เราก็จะแต้ม บี บี ครีมทีละจุดแล้วก็ค่อยเกลี่ยให้เนียนเรียบเสมอกันอย่างนี้นะคะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันค่ะ โดยวันนี้ YuRi เลือกใช้สูตร essence หรือสูตรน้ำนั่นเองนะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกที่เบาบางกว่าสูตรชนิดอื่นๆนะคะ โดยเกลี่ยบริเวณที่เราอยากจะปกปิดนะคะ พวกใต้ตากระจุดด่างดำต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆตบคอนซีลเลอร์ให้เนียนเรียบเสมอกันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการลง base makeup แล้วเพราะยูริเป็นคนผิวแห้งนะคะ แต่ถ้าใครผิวมันก็ลงแป้งฝุ่นต่อกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วต่อกันเลยนะคะ โดยยูริเลือกใช้ของโซดาค่ะ มันจะมีหัวสองหัวก็คือหัวเขียนกับหัวปัดคิ้วนั่นเองนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ ให้เราร่างคิ้วที่เราต้องการขึ้นมาก่อนนะคะ โดยวันนี้นะคะ เราจะเขียนคิ้วให้ดูบางๆเป็นธรรมชาติโดยไม่หนาจนเกินไปนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ใช้แปรงปัดคิ้วปัดให้สีเนียนเสมอกันนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้อายแชโดว์ของมาจอริก้าค่ะ โดยวันนี้ยูริจะเลือกใช้สีเหลืองมุกอันนี้นะคะ ก็จะทำให้ตาของเราดูสว่างนะคะ ก็ทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็มาเขียนขอบตากันค่ะ อันนี้ใช้เป็นของ Beautylicious นะคะ โดยเราจะเขียนให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ วางดินสอในลักษณะแบบนี้จะทำให้เขียนง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ชิดโคนขนตาได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ตาของเราดูกลมโตไปธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็อย่าลืมที่จะดัดขนตาก่อนจะปัดมาสคาร่าด้วยนะคะ ก็มาสคาร่าวันนี้ยูริเลือกใช้ของ Fairy Drop ค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่ยูริชอบมากๆเลยนะคะ หัวแปรงเขาก็ใช้ดีนะคะ ดูจากสภาพมาสคาร่าจะเห็นว่ามันเยินมากแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็ปัดมาสคาร่าในบริเวณแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะไม่ปัดหลายรอบมากนัก เพราะว่าเราอยากให้ขนตาดูยาวเป็นธรรมชาติ ไม่ได้อยากให้ดูหนาฟุ้งอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้อายแชโดว์สีเดิมนะคะทาบริเวณขอบตาล่างนะคะให้ตาเนี่ยดูมีประกายแล้วก็ดูสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็มาลงสีแก้มกันนะคะอันนี้ใช้เป็นบลัชออนสูตรน้ำนั่นเองนะคะก็แต้มบริเวณโหนกแก้มนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้มือนะคะค่อยๆเกลี่ยให้สีมันเสมอกันนั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นเรามาลงสีปากกันนะคะอันนี้ใช้เป็นยูทิปลิปมันเปลี่ยนสีนั่นเองนะคะก็จะให้สีดูอมชมพูเป็นธรรมชาติดีนะคะ ค่ะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการลงไฮไลท์นั่นเองนะคะโดยยูริจะลงเฉพาะบริเวณสันจมูกนะคะว่าเพราะว่าเราอะไม่มีดั้งก็ขอเติมดั้งนิดนึงนะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นการแต่งหน้าครั้งนี้แล้วค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงคะก็คงแต่งตามกันได้ไม่ยากนะคะแล้วก็เอ่อเครื่องสำอางนะคะก็ให้เพื่อนๆใช้ของเดิมที่มีอยู่นะคะมาประยุกต์ใช้กันนะคะคือไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่นะคะเรายังเรียนหนังสืออยู่ใช้เงินคุณพ่อคุณแม่ก็ประหยัดกันนิดนึงนะคะแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับน้องๆที่อยู่มัธยมนะคะคือไม่จำเป็นไม่อยากให้แต่งหน้านะคะคือทาแค่กันแดดแป้งฝุ่นลิปมันแค่นี้พอจบนะคะน่ารักแบบสมวัยดีที่สุดนะคะแล้วก็สาวๆสมัยนี้อยากให้แต่งหน้าน้อยๆไปเรียนหนังสือนะคะจะได้ดูแบบหน้าเด็กอะไรอย่างนี้นะคะคือแบบเขาเห็นจะได้ไม่เรียกว่าลูกเราว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยให้เรียกเราว่ารุ่นน้องดีกว่าปะอืมนะคะก็อยากให้แต่งหน้าน้อยๆกันนะคะแล้วก็มีอะไรสงสัยเข้าไปคุยกับยูริได้แฟนเพจเลยนะคะลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วนะคะแล้วก็ครั้งนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยจริงๆนะคะแล้วก็ลากันไปก่อนละกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ